ในคลิปวิดีโอนี้ครับ อัปเดตมาอย่างเป็นทางการสำหรับ Five Nights Tower Defense ครับ อัปเดต สิบเก้า ครับผมเพื่อนๆ ดูดีๆ หน้าเราก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แอบน่ากลัวอยู่นิดๆนะครับผมแล้วมาดูกันครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเวลาเข้ามานั่นก็คือ Exclusive ตัวใหม่ Super Freddy ครับผม โอ้โหเท่มากอะ่ะ ดูดิ character ของเขานะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเขาอยู่ในห้องนะเพื่อนๆ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นหน้าจอทีวีเหมือนกำลังดูลาดเลาภายในเมืองอยู่นะครับผมว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเขาจะไปช่วยนะครับผมเป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่อย่างแท้จริงครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี Robux ซื้อก็สามารถใช้เหรียญซื้อได้ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม แต่ผมไม่พอขาดอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนนะครับผม เรามาดูกันต่อครับว่านอกจาก Exclusive ตัวใหม่แล้วมีอะไรมาอีกนะครับผมมี New เอ เอฟ เค Unit นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ เอ เอฟ เค Area ตรงนี้เลยนะครับผมมาใหม่ สอง ตัวนะครับเพื่อนๆในส่วนของ เอ เอฟ เค Area นะ แล้วก็มี เก้า Unit Evo นะครับผม เก้า Unit Evo เหรอ ว้าว ตัวใหม่หมดเลย ผมมี unit พอปะเนี่ย ตัวเก่าก็ยังไม่ได้ Evo เลยนะครับ อุ้ย unit ระดับ Uncommon สามารถ Evo ได้ โอ้โหเราใช้แค่พิซซ่าสามอันเองนะครับผมเฟดดี้ แต่ผมก็ไม่มีสักอันเลยอะ <laughs> ก่อนหน้านี้กินไปหมดแล้วนะครับผมสำหรับพิซซ่า มาต่อกันในส่วนของ Merchant Salvaging ครับเพื่อนๆ ร้านค้าตรงนี้เจ๋งมากครับ เดิมทีเนี่ยเขาขายแค่ unit อย่างเดียวใช่ไหมครับผมเรามีแค่หน้าที่ซื้อครับ ปัจจุบันเราสามารถขายให้กับเขาได้นะครับ แต่ไม่ใช่ unit นะ เป็นพวก material ต่างๆ ที่ใช้ในการ Evo นะครับผม หรือพวกที่ทำเป็น shiny แบบนี้เพื่อนๆสามารถนำมาขายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ผู้พัฒนาเขา fix มาในระบบอยู่แล้วนะครับผมดีนะบางคนเนี่ยอยากจะได้ soul เอาไป enchant นะครับ ก็มีไฟฉายเยอะอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำมาขายตรงนี้ได้ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นพวกของ Evo อ่ะน้อยคนนะ ถ้าจะเอามาขายตรงนี้หลักๆเลยน่าจะเอาไปขายกันใน Trading Plaza มากกว่า เพราะว่าได้ราคาดีกว่านะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกของที่ทำเป็น shiny แบบเนี้ยนะครับ ระดับ rare ระดับ epic เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถนำมาขายตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไปขายใน Trading Plaza มันก็ขายไม่ค่อยออกหรอกครับ บางอันระดับ rare อย่างเงี้ยขายหนึ่ง soul ก็ออกยากมากๆแล้วนะครับผม มันกดใช้ได้แค่อย่างเดียวไงเพื่อนๆ ถ้าจะกดขายในตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ ผู้พัฒนาเขาก็เลยทำร้านค้าตรงนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับใช้แล้วมันก็จะเป็น shiny ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับผมถัดมาก็จะเป็น Console Improvement นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกจะเป็นในส่วนของ Halloween Summon Apex มี unit มาใหม่อีกหนึ่งตัวที่เป็นระดับ Apex นะครับผมไม่รู้ตัวอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับเพื่อนๆ ถัดมาก็จะเป็นการแก้ไขบั๊กต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับผมเป็นการปรับ buff nerf อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ Fz Shop ร้านขายตัวละคร map Five Nights Tower Defense Toilet Tower Defense และเกมสุดฮิตอื่นๆ ร้านมีบริการรับกด game pass rate หกทุก map เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มีรูปโชว์ให้ดูปะเนี่ย summon unit ตรงนี้เลยเพื่อนๆ นี่ไง Epic ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ rate ในการออก oh my god พี่หมีแฟรงเกนสไตน์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หมดไปไม่รู้กี่หมื่นแล้วนะครับผมยังไม่ออกเลย แล้ว Epic นี่คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เพื่อนๆ มันจะออกไหมล่ะงานนี้ แต่เสียดายไม่มีรูปให้ดูนะครับผม ถ้ามีรูปให้ดูเราจะได้รู้ไงว่าเป็นตัวอะไร เอาเป็นว่าใครได้แล้ว คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรนะ มาต่อกันในเรื่องของ buff nerf ตัวละครครับเพื่อนๆ และเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดให้ด้วยนะ อัปเดตนี้มีโค้ดมาใหม่ด้วยนะครับผม แต่ว่าเรามาดูในส่วนของ buff nerf กันก่อนนะครับ ตัวแรกเลยที่ถูก nerf นะครับ แหมโชคดีจริงๆ Overcooked Puppeteer ครับผม เดิมทีเนี่ย cooldown ของเขา เจ็ดจุดห้า นะครับ ถูก nerf เป็น แปด วินะครับผม ตัวไหนเนี่ย ผมไม่น่ามีมั้งตัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันจำชื่อไม่ได้ เพราะว่าตัวละครเยอะจัดนะครับเพื่อนๆ ถัดมาตัวที่ได้รับ buff นะครับผมเป็นเจ้าไบเต็ดเอนโดบอนนี่นะครับ มีแค่ตัวเดียวนะ ตัวที่ได้รับ buff ในอัปเดตนี้นะครับผม slow ปกติอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff มีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ cooldown ด้วยนะครับ เดิมที หนึ่ง วิถูก buff เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับผมถัดมามีการเพิ่มในส่วนของไฟฉายนะครับ Flashlight Salvage at the new server อ่า new server นี่น่าจะหมายถึง เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้ไม่มีไฟฉายเหรอ สงสัยก่อนหน้านี้ไม่มีไฟฉายขายมั้งครับผมเพื่อนๆ แล้วก็มีการปรับในส่วนของ Teleport Bug นะครับผมจำกันได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ Teleport Bug ที่ผมบั๊กตก map อะเวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะเจอนะครับผมตก map ไปนะครับ แล้วก็กว่าที่เราจะวาร์ปเข้ามาใน map เนี่ยคือมอนมันออกมาแล้วมาหลุดเข้าฐานไปแล้วนะครับผมอันนี้ผู้พัฒนาเขาก็แก้ไขให้แล้วนะครับผมถัดมามีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนของ Gift Load Foxy Overall Overall Animation อ่า Foxy ตัวไหนวะ Foxy อ๋อ หมายถึง Foxy ที่อยู่ในตู้สุ่มตรงนี้เนี่ยเลย Summon Unit ใช่ใช่ น่าจะมีการปรับในส่วนของ Animation Foxy ใช่ไหม เออ เดี๋ยวนะ ในนี้ไม่น่าจะมี Foxy มั้งหรือว่าตัวใหม่ Apex น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่า นะครับผมเพื่อนๆ มีการเพิ่ม วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม Gift Load Foxy นะครับ แล้วก็มีการปรับในส่วนของ Super Freddy Overall Animation นะครับ ปรับในส่วนของ วี เอฟ เอ็กซ์ กับ Attack เขาด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วเขาก็ได้ buff ด้วยนะครับผม buff ในส่วนของ ดี พี เอส นะครับ เดิมทีอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าผมเข้ามาเล่นไม่ทันนะ อัปเดตตีหนึ่งเนี่ยคือนอนไปแล้วนะครับ ปรับในส่วนของ ดี พี เอส ผู้พัฒนาเขา buff ให้เป็น สามพัน นะครับผม buff ดี พี เอส สามพัน แล้วก็ได้ Piercing มาด้วยนะครับผมความสามารถในการโจมตีทะลุผ่านอันนี้ดีมากนะครับ มากรอกโค้ดกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆช่วยพิมพ์โค้ดไว้ให้ในช่องคอมเมนต์เหมือนครั้งที่ผ่านมาให้หน่อยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันพิมพ์นะครับพอดีว่าคนที่เขามาดูคลิปย้อนหลังเนี่ยเขาจะได้คัดลอกโค้ดของเพื่อนๆแล้วก็ไปวางในช่องใส่โค้ดได้โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลยไงนะครับผมก็เป็นการประหยัดเวลานะครับกรอกโค้ดนะครับกดมาที่ฟันเฟืองตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะเราจะเห็น Enter Code ตรงนี้นะครับผมช่องสีฟ้าจากนั้นเพื่อนๆพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับโค้ดแรกคืออัปเดต สิบเก้า นะครับผมเราก็จะได้รับมา สิบห้า โซครับโค้ดถัดมาคือ หนึ่งร้อย เค Active ใส่ S ด้วยนะครับเพื่อนๆหู หนึ่งร้อย เค แล้วเหรอ ได้รับมาอีก สิบห้า โซนะครับเพื่อนๆเมื่อคืนยอดผู้เล่นแตะ หนึ่งแสน เลยเหรอครับเนี่ยถัดมาเป็น Salvage นะครับผมกดรับมาได้มาอีก หนึ่ง เค โทเค็นนะครับผม หนึ่งพัน โทเค็นนะถัดมาเป็นคอนโซลครับผมเราก็จะได้รับมาอีก หนึ่งพัน โทเค็นนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนจาก หนึ่งพัน โทเค็นเป็น หนึ่งพัน โซได้ไหม ผู้พัฒนาบอกเรื่องมากไม่ต้องเอาแล้ว แซวเล่นนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่พิมพ์ตามไม่ทันนะครับก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับผมกรอกโค้ดให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปโค้ดถัดไปนะครับยังเหลืออีกนะโค้ดเนี่ยยังมีอีกสี่โค้ดนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กรอกก็กรอกตามนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเป็น Five Nights TD นะครับอันนี้ผมกรอกไปแล้วนะครับไม่สามารถกรอกซ้ำได้เพื่อนๆจะได้รับไปหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับโค้ดถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกล่องนะครับผมซีซั่นสี่นะครับเราจะได้รับกล่องฟรีหนึ่งกล่องนะครับอันนี้ผมกรอกแล้วก็กรอกอีกไม่ได้นะครับหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งโค้ดเท่านั้นนะครับผมโค้ดถัดมาก็จะเป็นฮาโลวีนนะครับผมฮาโลวีนผมก็กรอกแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้รับ pumpkin นะครับผมฟักทองหนึ่งร้อยอันนะครับแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Trick or Treat นะครับก็จะได้รับ pumpkin อีกหนึ่งร้อยอันนะครับโค้ดนี้ผมก็กรอกแล้วนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กรอกนะครับรีบกรอกนะครับผมเพราะว่าโค้ดเนี่ยมีจำกัดอายุด้วยนะครับผมโค้ดเก่าก่อนหน้านี้น่าจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับผมที่เก่ากว่าที่ผมลงคลิปเนี่ยก็คือน่าจะหมดอายุไปแล้วนะครับผมโค้ดก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้สรุปอัปเดตก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมคิดว่าผมน่าจะเก็บหมดนะไม่น่าจะพลาดตรงไหนไปนะครับผมคลิปนี้ก่อนจากกันไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับส่วนคลิปรีวิวเนี่ยรอถัดไปได้เลยครับ